Wynn and Laa Family
สวัสดีครับอยู่กับช่องวินแอนลาแฟมิลี่นะครับวันนี้ไลลาไลวินอยู่ที่พัทยาปาร์ค พี่ลากำลังจะไปไหนคะ
ไปเล่นสวนน้ำ
นะเราไปเล่นสวนน้ำพัทยาปาร์คกันก่อน
ก็ติดกับที่พักด้วยค่ะ
โอเคสวนสนุกนะคะนี่พี่เลลาพักอยู่ข้างบนนี้นะครับชั้นสิบห้านะครับ แล้วไลลาไลวินถึงทางเข้าแล้วครับทางเข้าสวนน้ำพัทยาปาร์คนะครับต้องซื้อบัตรก่อน โอเค ซื้อบัตรก่อนนะครับตอนนี้พี่ลามาถึงที่สระสวนน้ำแล้วไปเลยพี่ลาลงสไลเดอร์เลย โอเคไปเลยว้าว ไลวินอยู่ไหน ไปตรงไหนคะ ว้าวไปเลยไลวินวิน ไลวินครับบอกเพื่อนที่ไลวินสนุกไหมครับ ไปเลยไหนพี่ลาดูพี่ลาสิ พี่ลาโอ้โหลงสไลเดอร์แล้วพี่ลาขึ้นตรงนี้ได้ไหมคะ ทำไมอ่ะ พี่ลากลัวน้ำแล้วไปไปขี่สไลเดอร์ตรงนู้นมั่ง ไปเร็ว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  ว้าว ไปวินนะลงตรงไหน ตรงไหนครับ ไปไปลงสไลเดอร์ตรงนู้นดีกว่าไปเร็ว โอ้โหไลวินลอยลงมาลอยเป็นเป็ดน้อยแล้วนะครับว้าวไปเลย ทำอะไรคะ เฮ้ยลอยน้ำแบบนี้เหรอ โอ้ลอยเป็นแล้วอ๋อที่ไหนได้มี มีปลอกแขนนี่เอง โอ้โห เลลาจะขึ้นไหมเนี่ยเลลาไม่กล้าขึ้นเลย ไปเร็ว พี่ลา ขึ้นนี่เร็ว ไป เวลาขึ้นไปตรงนี้สิ มันมีบันไดขึ้นนะ ไปเร็ววินเร็ว ไลวินขึ้นได้เปล่า ไปเร็ว แล้วเขาให้ทำยังไงสไลด์ลงมาหรือเดินลงมาหรืออะไร อ้าวให้ยืนให้ยืนอาบน้ำตรงนี้เหรอ โอ้ เร็ว อ้าวไลวินขึ้นได้เปล่า วินขึ้นได้เหรอ ไปเราไปตรงนู้นกันดีกว่าไปเร็ว อ้าวสไลด์ลงมาเลย โอ้ ไปลาไป ไปตรงไหนต่อ พี่ลารถไฟชมวิวมาแล้วว้าวรถไฟชมวิวมาแล้วนู่นอยู่นู่นว้าวบ๊ายบาย รถไฟชมวิว ไลวินอยากขึ้นไหมครับเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นกันเนาะ อ่า โอเคไปเลย ไปไปตามพี่ลาขึ้นไปเร็ว ตรงนี้เราจะไปตะลุยตรงไหนกัน ตามไลลาไลวินไปเลยครับ โหขึ้นสะพานไปแล้วจะไปตะลุยตรงไหนครับ โอ้ดูพ่นน้ำด้วยมาน้ำพ่นน้ำดูสิว้าว นู่นเนี่ยวันนี้คนเยอะมากเลยครับ ดูดิเพื่อนๆดูดิเออน้องๆดูนะครับ นี่ฝั่งนี้นู่นรถไฟชมวิวลอยฟ้าไปแล้ว ดูสิ ตามในลาลาวินไปเลย ฮะตรงนี้ลงสาดเด็กแล้วแล้ววิน เหรอตรงตรงนั้นมันลึกใช่ไหมตรงนี้ให้เด็กเล่นไลวินเล่นตรงนี้
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นตรงนี้กับพ่อ
เออนู่นน่ะ นู่นพี่ลาพ่ออยากขี่สไลเดอร์โน่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวพ่อจะให้แม่ขี่ให้ดูนะ เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ขี่ให้ดู โอเคไลลาอยากเล่นไหนอ้าวนอนซะแล้วเลยพี่ลาเนี่ย ไปตรงไหนไปไปพา พาเพื่อนๆไปทัวร์ก่อนไปทัวร์ตรงนู้นแล้วเราเราค่อยมาล่อง เราค่อยมาล่องน้ำตรงนี้ล่องล่องตามแก่งล่องตามแก่งโอเคเปล่า ไปแล้วไปขี่สไลเดอร์สูงสูงกันไป วินเดี๋ยวแม่จะไปลงสไลเดอร์เลยวินอยากลงไหมครับ ไม่อยากลงเดี๋ยวรอดูแม่ลงมาใช่ไหมครับ โอเคนะ โอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายแม่แป๊บนึงนะครับ โอเคครับแม่กำลังจะลงมาแล้วนะครับไม่กล้าขึ้นสูงนะครับเอาเอา เอาชั้นเล็กชั้นล่างๆก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่มาแล้ว <laughs> มาแล้วเป็นยังไงครับทำไมไม่ขึ้นอันสูงครับทำไมไม่ขึ้นอันสูง <laughs> ไม่ไม่ขึ้นอันสูงสูง ไม่ไม่ขึ้นอันข้างบน ลองก่อน <laughs> มาแล้วครับตอนนี้ แม่ไลลาไลวินจะลงสีแดงแล้ว เมื่อกี้แค่ baby อันนี้ super baby อีกนะครับ มาแล้ว แม่มาแล้วครับแม่มาแล้วทีนี้แม่กิ่งแล้วครับมาแล้ว ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ถึงไหนแล้วเลยล่ะ แม่ถึงไหนแล้วไหนไหนยังไม่เห็นเลยนู่นนู่นนู่นเห็นเนี่ยหัวมาแล้วนู่น โอ้ช้าเกิน นู่นมาแล้วนู่น มันไม่ไหลเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเบบีมากเลย ดูดิ โอ้โห เบบีมาก ไม่เห็นเสียวเลยนะวินเนาะ นี่ลงอันนี้ดีกว่า Baby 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 เกิน ใช่ไหม ช้าเกิน เอออะไรคะ อะไรยืนได้เหรอพี่ลา baby เกินแม่นะลงช้าเกิน โอเคครับตอนนี้ไปกับคุณแม่นะครับคุณแม่จะพาเด็กๆล่องแก่งนะครับ ไปเลย
อ่าไปเลยค่ะ เราพาเด็กๆไป
ไปเลย
ล่องแก่งกันนะคะไป ไป ดูสิโอ้ย มันมีอะไรบ้างเนี่ยล่องแก่งเนี่ย
ด้วย
ดูสิ
เดี๋ยวเราแค่ปลาวานไป
อิน พี่ลา bye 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 เจอกันตรงโน้นนะ พี่ลา ไปตรงไหนอีก
จะล่องแก่ง
ไรวินหายไปไหน นี่ไรวินอยู่นี่ ไรวิน ไม่ไปกับพี่ลาแล้วเหรอ กลับบ้านยัง ไรวินครับ กลับบ้านยัง bye bye ก่อน bye bye โหดูดิสนุกมากเลยครับเด็กๆดูสิ ว้าว ไรวินกลับมาที่สระเด็กอีกครั้งครับ ว้าวน้ำล้นแล้วน้ำล้นแล้ว น้ำล้นแล้ว ไรวิน ไรวินจะไปเล่นตรงไหนไรวิน วินครับไปเล่นตรงไหน ว้าว น้ำล้น โอ้โหไรวิน ดูครับไรวินล่องเลาะเลาะชายตามชายฝั่งไปครับไรวินตาเด็กเฮ้ย เจอเพื่อนแล้วดูดิเดี๋ยวน้ำจะล้นอีกแล้วครับ โน่นเห็นไหม นี่คนเยอะมากเลยวันหยุดของเด็กๆนะครับ น้ำล้นอีกแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เดลาเลวินสนุกมากเลยนะครับที่สวนน้ำพัทยาปาร์คนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเลวินไลลาช่องวินแอนลาแฟมิลี่ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย